เอาละฮะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมสแลมดังกัน กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวเกมนะหายไปกันตั้งนาน <laughs> หายกันไปตั้งนานเลยนะ วันนี้เราจะมารีวิวเกมสแลมดังกันนะครับทุกคน พูดเร็ว <laughs> ตัวละครเราก็จะมีประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่เราก็ยังไม่ค่อยได้อัพมากเท่าไหร่ ฮานากาตะ แต่นะนะ
全国ナンバーワンだ。
อัพอะไรเอ่ย มียังหนีเรา อ่า อัพอัพไปเถอะ <laughs>
全国ナン
เช่นคูคุณนั้นนั้นดานั้นดาพูดอะไรก็ไม่รู้
絶対に負けん。
อัพอัพไปเลย โอ้ บวกหนึ่งบวกหนึ่งเต็มเลย เอ่อ แต่นะทุกคน อ่าไป เดี๋ยวไปเล่นแรงดีไหมเมื่อวานทุกคนเราเล่นแรงอ่ะ เจอเจอคนคนหนึ่งใช่ไหม คนนี้คนนี้เดี๋ยวให้ดูเอ้ย อย่าไปพิมพ์ชื่อเขานะทุกคน คนนี้ เล่นแต่ตัวนี้ เนี่ยตัวตัวตัวเนี้ยเป็นไรไม่รู้อ่ะ แล้วเล่นคือไม่ส่งเลย หัวร้อนมากสุ่มเจอกันสามรอบสี่รอบด้วยซ้ำ <laughs> ทุกคนที่เขามาเล่นเกมทุกวันเลยนะเนี่ย เห็นเล่นทุกวันเลย โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยนะ เฮ้ย แต่ พวกนี้จะเป็นบอทบอทก่อนนะทุกคน แต่ถ้าเล่นหลังๆมาจะเป็นคนละ องุ่น <laughs> ส่วนตัวเราชอบเล่นลูคาว่าเซนโดกับ เอ่อ มิซุอิ ลูคาว่านี่เอาเราอัพจนตันเลยนะบอกเลย ดูเพื่อนอ้าเจอบอทอีกเหรอไม่แน่อาจจะไม่ใช่บอทก็ได้ต้องดูก่อนว่าใช่บอทไหมคนไหนเพื่อน บอทใช่บอทปะเนี่ย โอเค เจอบอทครับ
一つ教えといてやるぜ。バスケットは算数じゃねえ。
จะเล่นให้ดูเลย โอเค ทีมก็พอได้ ตัวละครก็จะมีประมาณนี้ พวกนี้ยังไม่ค่อยได้อัพ พวกนี้ อัพตัวหลักๆก่อน ให้ขึ้น แดงให้หมดก่อน โอ้โห ไอเห็นเป็นทองทองแบบนี้นี่ไม่ใช่นะทุกคน ไม่ใช่คนจริงนะเนี่ย But this is a bot ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าบอท ดูแค่ตัวที่เขาชอบเล่นอะตัวไหนที่เขาเล่นมากที่สุด โอเค จะมาละ ที่พวกเขาว่าไคโดสามารถใช้ skill ลังเล อะไรอะ มา เอาเป็นตัวจำบอลด้วย
よし、俺だって。
เอ้ยส่งหน่อย จริงดิเพื่อนปฏิหารไปป่ะ อ้าชน
上等だ。
เอ้าไม่ไม่ลืมว่ามันไอ้นี่เกินไปอ้ากระโดดให้หน่อย อืม ลืมไปว่าไกลไปจะแบ็คดังอ่ะ อืม อ่าแน่ไม่ลงหรอก เออ อุ้ยเมื่อกี้แบ็คดังไง
絶対勝つんだ。
ตัวทำแต้มที่โหดมากนะแต่เซนโดอ่ะถ้าใครเล่นเป็นอ่ะถือ ดีเก่งเลยนะเรายังเล่นเซนโดไม่ค่อยเป็น ปุ่มเยอะจัดอ่ะกดปุ่มไม่ทัน
絶対勝つんだ。
ทำได้ไปดิ ไม่ไม่ไม่มีใครบล็อกได้หรอกน่าจะถ้าบล็อกได้นี่เก่ง ก็เขาว่าเนี่ย นี่นี่
誰が相手だろうと負けねえ。
มาเคนี้มาเคนี้โซ
くそ。
เอ้ย อันนี้บล็อกบอทเล่นเป็นนะเนี่ย เอ้ย
てめえ、まぐれがあるか。
ได้แล้วเปลี่ยนมือดิ
絶対勝つんだ。
เหมือนรอบแรกจะไม่แล้วเปลี่ยนมือให้นะทุกคน ถ้าไม่มีอะไรทำแล้วเราไปบีบกันต่อไหม
絶対勝つんだ。
ขอคิดก่อน อ้าจะแบ็คนะ
絶対勝つんだ。
มือไม่โดนก่อน ครับ เกมที่ใครที่อยากเล่นก็เล่นได้นะทุกคนเกมพิมพ์ไปเลยเกมสแลมดัง หรือเกมบาสปกติก็ขึ้น
助けれ助け。
ทุดนี่เนี่ยอืมไกลไป นี่แน่
決めてやる。
ไป <laughs> เล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้วไม่เอาแล้วไม่เล่นละ เอาจริงละ มันดังง่ายกว่าโอ้โหกระเด็นกันหมดไปดิ มันดังน่าจะเข้าง่ายกว่านะทุกคนเนี่ยอย่า ถ้าตัดสินใจจะเฟดเอาเวก็ยาก อ้าอยู่นู่นเลยนู่น สารรอ rebound ให้เพื่อน อ้าเกือบดีนะที่ติดเมื่อกี้ก็เกือบไม่นี่แล้ว โห ลงด้วย มีเรียวตะ ปั๊บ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 ส่ง อ่ะมีล้ม โอ้มัน up skill แล้วนี่หว่าบอท ลืมต้องประกบ เป็นไงเป็นไง เอ้ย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  เอออะไรไม่ได้รีวิวเกม Free Fire เลยนี่หว่า
まだ諦めないぞ。
แล้วเล่นมันหลายปีแล้วแต่ฝีมือนี่เหมือนแค่แป๊บเดียว อ่าอ่า
まぐれがあるか。
เจนว่า
なめるな。
ไม่ เอ๊ะไม่โม้นะ เอาอีกละเอาอีกละไหว้พระใช้ท่าไหว้พระดี เอ๊ะ ไม่เป็นไร
まだ諦めないぞ。
อุ้ยลืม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  นี่แบ็คนังไม่ดี เป็นไงเป็นไงล้มไปล้มไป ใครที่อยากแบ็คดังนี่เรามีวิธีนะ ให้ต้องมีตัวรู้เขาว่าก่อนเท่านั้นเราต้องไปอัพก่อนนะไม่ใช่ว่าจะได้เลย
湘南が優勝するんだ。
ถ้าสมมติเราจะไปฝึกเล่นแล้วยังไม่ได้รู้เขาว่า เราต้องอัพตรง
助ける助ける。
back dunk ก่อนแล้วเราก็ทำท่า ให้มันล้มอะทำงี้ก็ได้ให้มันล้มถ้ามันไม่ล้มเราก็ทำ
誰が相手だろうと負けねえ。
back dunk ไม่ได้ พอมันล้มปุ๊บให้เรากด fade away มันก็จะไป back dunk ให้ขึ้นไปเลยแต่ต้องมันแบบแถวนี้เท่านั้นแหละแถวนี้แถวนี้ แถวนี้ เฮ้ยส่งมาดิ
全国ナンバーワンだ。
一つ教えといてやるぞ。バスケットは算数じゃねえ。
back dunk ไปดี อ้าวลงด้วยสามแต้มโอ้โหสุดยอด
助ける助ける。上等だ。
อ้าวไม่ back dunk อีกไกลไป
まだ諦めないぞ。
ละ บ้าเอ้ย แต่เราน่าจะชนะอยู่แล้ว
カモンカモン。
อืม ไม่มีตัวสามแต้มเลยทีมเราอุ้ยไกลไปขอโทษคิดว่าจะล้มแล้ว
まだ諦めないぞ。
อันติให้โชว์
まぐれがあるか。
แล้วเป็นมา
なめるな。
ไม่อีกแล้ว ไม่ต้องกดสองครั้งหรือบอลถึงจะแล้วเป็นมือให้
決めてやる。
นั่นไง มันแรงไปเอ้าลงด้วยโอ้โห อย่าสนใจเลยไม่เป็นไรถูกบอ
助ける助ける。
容赦
一つ教えといて。
อุ้ยเกือบ
バスケットは算数じゃねえ。
แน่แน่แน่มีถ่วงมีถ่วง ยังไม่ลงอีก
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
ลาก่อยก็แล้วกัน พูดได้ไหมอยากโชว์แบ็คดัง <laughs> คลิปกี่นาทีครับเนี่ยโอ้เก้านาทีเอง แต่ก็นานอยู่นะ ว่าไป เอ็ม วี พี ติดิดิน ไม่ได้แล้วนะทุกคน อะไรเนี่ย <laughs> ผลงานก่อน ทั่วไป อะไร เล่นเกม เหนื่อย <laughs> ต้องมานั่งอัพตัว อัพตัวนี้ก่อนก็ได้
きっとできる。
ซื้อไปเลยอ้าว ยังไม่ได้ซื้อเลยไม่ใช่หรอ หรือว่ายังไม่รี คืออะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแหละ ไปอีกสัก รอบดีไหมทุกคน แสดงว่าเรามาเช้าพวกนี้มันยังไม่ได้เลยไม่ได้เอ้ามือไปโดนอีกว้า มือไปโดนแค่เนี้ยอยากได้นะตัวนี้แต่ก็มาคงคงไม่ค่อยได้เลยนะมาสะสมไว้เพราะว่าอันติมันมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะลงอะทุกคน น้อยเพิ่งมาเล่นเกม ความจริงเราโหลดมานานมากเลยนะแต่เพิ่งมาเล่น อืมนี่บอทหมดเลยที่มันขึ้นว่าดูไม่ได้นี่คือบอทนะทุกคน ดูดิ อ้ามีสมาชิกแมงสารเนยนี่คือเพื่อนที่เล่นกับเราสมัยก่อนตอนที่เราโหลดเกมอะ ไทยเลย ชมไทยแดงแลนด์ สวีทโฮมชมลม เฮ้ย เพื่อนแม่ ซูเปอร์สตาร์ ไอแมทเลื่อนขั้นแล้ว กดกดกด สุดท้ายเนี่ยกดแน่นอย
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
ไม่อยากให้บอทเล่นตัวเนี้ย
きっとできる。負けてたまるか。
อยากเล่นตัวนี้นะเพราะรู้ว่ามันเก่งดี ไม่มีตัวชูสามแต้มเอาตัวนี้มันชูดดีกว่าไหม ได้ไหม เออถ้าเผื่อ พูดง่ายๆอยากเล่น กิตตัวนี้ ชอบมันติมันมากเลยมันเท่ดีแล้วเวลามันสลับขาแล้วมันชูดอะ ไม่มีใครแท้โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god แพ้แน่เลย อ้า ไม่มีตัวกันจิน มีแล้ววะ ดูไม่รู้เรื่องอะพูดง่ายๆความนิ่งของขณะโคชนะ เลี้ยงบุกส่งบอลให้กับเพื่อนทีมกับไม่ทันตั้งตัวอหย่างวะ เวลาดังอ่ะ อันติเอของคิโยตะเราชอบมากเลยอะผมมันอะอย่างเท่ผมกระจุยบอกเลย อันติมันนี่บล็อกถือว่าบล็อกง่ายใครที่ดูการ์ตูนสลัมดังบ้างทุกคนคอมเมนต์มาในคลิปหน่อยนะ เราดูจนจบละ ถึงตอนร้อยละ เอ้า คนจริงปะเนี่ย ลืม เอ้ย เอ้ย อะไร จะส่งกลับอ่ะ
あんにゃろ。
อุ้ยโดนรุนแรง อุ้ย นี่ก็ปาฏิหาริย์เกิน อุ้ย ไม่ลงไม่ลง อุ้ยนี่ก็เบี้ยวเกิน
まさか。
นี
負けてたまるか。
่ ยังไงเข้าเลยอัพซะเลย ทำไมมันเป็นภาษาไอ้นี่อ่ะทุกคนหรือว่าเรามองผิด เฮ้ย ลงอีก ขอลงใหม่ เนี่ยนะทำไมเป็นภาษาเนี่ย นี่เข้าไปเลยอัพเลย
負けてたまるか。
มันเป็นภาษาอื่นอ่ะ มันไม่ มันไม่ใช่ภาษาไทยอ่ะ เราคิดท่าภาษาไทยไม่ออก เราต้องส่งไอ้จินแน่ สวยๆอย่า ตะมักเก็ตตะมักกะ เอ้า ไปเข้ากลางอีก อ้าว ไม่ทัน รุนแรงไปดิ กระโดด กระโดด
負けてたまるか。
เป็นไง เป็นไง เอ้ยไอตัวนี้ต้องงับละเห็นดี โดนปัดหน้าสะบั้นไปดิ เฮ้ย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  เฮ้ย เอ้า คิด คิดว่าตัวเขาไปอยู่ตรงนู้น คิดว่าเขาเป็นจินกันละ เอ้ย ไม่เป็นไรแค่สองแต้ม ดีที่ไม่ใช่สามแต้มไม่งั้นลงแน่ ธรรมะเก็ตธรรมะแก้ เข้าไม่ได้อ่ะ เอ้ย เข้าได้อยู่
負けてたまるか。
มันพิ้วมากเลยนะทุกคน ถือว่าเก่ง อะ โอ้ เบี้ยว
ナイスパス。負けてたまるか。
เล็บ เออ อันนี้ควรอัพนั่นเนี่ยเก่งเล่นเก่งเล่นได้ นี่ มีหลอก เฮ้ย นี่เป้าโลกนี่ไงอยู่ข้างเลยเนี่ย
まさか。
อ่ามันไอ้นี่มาก่อนเฮ้ยได้อยู่ จะเป็นตัวทำแต้มอยู่แล้วเนี่ยคิโยตะไม่ได้ทำเลย กดแซด เออโดนรุนแรงไป เฮ้ยยังลง ขนาดรุนแรงยังลงเอาเชื่อดิ ล้มง่ายไม่ใช่เหรอจินเขาบอกว่าล้มง่ายกันไม่ใช่เหรอ มาซากะ ตามจินเลย ไม่ลง เฮ้ยลืมจินจินจินอยู่ไหนจินจินจิน
湘南が優勝するんだ。
เครื่อง เพิ่งซื้อตัวใหม่มาตังเลยเหลือกระตึ๊ดเลย เอ้ยผ่านด้วย
負けてたまるか。
ลอดตัวเลยลอดกลางตัวปั๊บเลี้ยไป นี่นี่เอ้ยไม่ได้กดไม่ได้กดไอ้นี่นะเนี่ย ธมาเก็ตธมาก้า นี่เอ้าสรุปมันเป็นสลับมือเหรอแบบสลับมือปุ๊บปุ๊บ สกิลเหมือนลูกเขาว่าเลย แต่นั้นเป็นดัง เฮ้ยคิโยตะสุดยอดมาก อืมกดผิดนิดนึง ลงอยู่ดีค่อย ย้ายไหมไหมไหมไอ้นี่มันพิวอ่ะ อ่า กดเพื่อนอ๋ออ๋ออ๋อ เกือบบล็อกได้นะเนี่ย แป๊บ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  ขอโทษเพื่อน
待ちくたびれましたよ。何？
โอ้เป็นไง สุดยอด เป็นไงเป็นไง เราดูไปสเต็ปสเต็ปสเต็ป
負けてたまるか。
จังหวะนี้โป๊ะไปที อย่างเท่เมื่อกี้กระโดดบล็อก ถ้าสมมติกระโดดบล็อกไม่ได้ก็อาจจะแพ้ก็ได้นะทุกคน เนี่ยมันทำไมต้องวิ่งเข้ามุมกันด้วย ดูเขาว่าเขาปั่นจักรยานไปโรงเรียนก่อนนะ ถึงแล้ว เอ็ม วี พี ด้วย เหมือนว่ามันต้องแพ้หรือเปล่ามันถึงจะ เอ็ม วี พี คลิปกี่นาทีแล้ว อู้แปดนาทีแล้วนี่หว่า หรือว่าเอาขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย